ฟังนะครับ กฎระเบียบแล้วก็กติกาในการเรียนเทอม2เทอมนี้นะครับตามสไลด์ที่ครูขึ้นได้เลยก็คือ การเปิดปิดกล้องนะครับเปิดปิดกล้องนักเรียนต้อง เปิดอยากให้คุณครูอยากให้นักเรียนเปิดครบ 100% นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่ครูได้คุยกับผู้ปกครองเนี่ย นะครับนักเรียนไม่ค่อยเปิดกล้องเลยเพราะว่านักเรียนแอบทำอะไรบางอย่างอยู่อาจจะไม่ได้เรียนก็ได้อาจจะ อะไรอ่ะ อาจจะไปเล่นเกมอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเปิดกล้องนะครับแล้วคุณครูจะได้เห็นนักเรียนว่านักเรียนทำอะไรอยู่ นะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นว่าปิดกล้องเลยเนี่ยตอนนี้ก็ยังปิดกล้องอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนะเปิดปิดกล้องทุกคนเปิดกล้องทุกคน นะครับสองเรื่องพูดจามีหางเสียง บางคนพูดจาไม่มีหางเสียงมันทำให้เราไม่น่ารักนะครับถ้าคนไหนพูดจากับคุณครูหรือว่าผู้ใหญ่ที่มีหางเสียงเนี่ยผู้ใหญ่เขาก็จะเป็นไง เอ็นดูเราใช่ไหม
โหด
ครับเห็นว่าเราเนี่ยน่ารักเราเป็นคนมีมารยาทใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรก็มีหางเสียงนะครับ ข้อ3เรื่องการเข้าเรียนนะคะคุณครูจะส่งลิงก์ทุกๆวัน 8 โมงลิงก์เดิมลิงก์นี้นะ ลิงก์เนี่ยนะครับ ลิงก์ที่เรา
คือถ้าเกิดครูไม่ส่งให้ก็เข้าลิงก์เดิมได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าครูยังไม่ได้ส่งก่อน 8 โมงหรือว่าครูส่งไปแล้วก็คือลิงก์เดิมนี่แหละ นะครับ เราจะใช้ลิงก์นี้นะครับหรือจนกว่าจะมีการ
ครูจ้าครับ ครูจ้าครับ8 โมงคือเข้าได้เลยใช่ไหมครับ
7 โมงแต่ว่าตอนนั้นครูยังไม่มาโรงเรียนเลยครับ ก็ 8 โมงอะไร
ไม่ครับแบบ8 โมงครับ 8โมงเข้าได้เลยใช่ไหมครับ
8 โมงเหรอ
นักเรียนก็กดรอไว้จนกว่าคุณครูจะรับหนูอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ตอนพักกลางวันวันนี้ดีมากเลยวันนี้เข้ามาดูตอน พักกลางวันไม่มีใครแชร์หน้าจอไม่มีใคร พูด
ใช่ค่ะเงียบมากเลย
คำหยาบคำอะไรอย่างนี้ไม่มีใครเล่นกันนะครับ วันนี้ พักกลางวัน แล้ว
ครูต้องย้อนกลับไปดูเทอมหนึ่งค่ะ
เทอมหนึ่งอ่ะครูเห็นเลยเล่นเกมแชร์หน้าจอ
สลับแชร์อมอัดค่ะ
ใช่ค่ะแชร์หน้าจอคืออันดับหนึ่งของที่นี่เลยค่ะ
แชร์หน้าจอก็ต้องแชร์ ที่มันดีๆไม่ใช่แชร์เกมแชร์อะไรอย่างเงี้ย แชร์อะไรอ่ะ
เสียงกรครับเขาชอบแชร์ให้สรวิทย์
แต่เวลาพวกเราแชร์พวกเราจะแชร์หลังเลิกเรียน
ป้าดูครับ
อะไรพวกนั้น
ไม่ใช่ครับตอนเที่ยงเขาก็แชร์ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการพิมพ์แชทนะครับพิมพ์แชท วันนี้มีคนมาส่งบอกว่ามีคนพิมพ์แชทมานะครับ
ครูชัดค่ะ
ที่ไม่ เรื่องเรียน นะครับแชทนะพิมพ์ได้แต่ให้เป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องเรียนเพราะว่าอะไรเพราะว่าแชทอ่ะเวลาพิมพ์มาเพื่อนที่เขา เล่นโทรศัพท์แบบเนี้ยมันจะไปบังหน้าจอเขานะครับคนเล่นคอมไม่มีอะไรหรอกแต่คนเล่นโทรศัพท์อะคือบังมิดเลยหน้าจอแชทอะนะครับเห็นแต่ตัวหนังสือไม่เห็นหน้าคนพูด นะครับไม่เห็นหน้าจอที่ครูแชร์แสดงแบบเนี้ย นะ ทำอะไรอะศิวกร
ครูชัดคะหนูว่านะคะครูเปิดแค่ตอนเช้าที่ครูมาคุมแล้วก็ตอนบ่ายที่ครูมาคุมดีกว่าค่ะครูจะได้เห็นว่า
โอ้ยไม่เอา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 อย่าเลยอย่าเลยอย่าลา
เดี๋ยว
ที่เขาพิมพ์อ่ะคือเขาพิมพ์
พรุ่งนี้เป็นต้นไปแล้วกันวันนี้แค่เตือนพอถ้าพรุ่งนี้เอาอีกรอบหนึ่งมีคนมาฟ้องอีกครูจะให้ จดไอ้ข้อความที่แชทอะ หน้าหนึ่งเลย
ครูก็พูดอย่างเงี้ยมาเป็นปีแล้วนะครูไม่เห็นทำแล้วที
ใช่ครูจะปีนึงแล้วเนี่ยครูพูดมาเนี่ย
พรุ่งนี้ แน่นอนถ้าเกิดใคร แคปมาส่งครูนะ มีหลักฐานด้วยนะ
หนูจะส่งให้ครูเองค่ะ
นะครับ แล้วก็การทำงานนะครับ
ส่งให้ครูเองแต่พิมพ์เองอันนี้ก็ไม่เอานะ
การทำงานนะครับการทำงานทำส่งงานต่างๆเรื่องความรับผิดชอบนะครับเวลามีการบ้านนักเรียนก็ต้องบอกคุณครูนะครับงานก็ต้องทำส่งไม่งั้นเหมือนกับเทอมที่แล้วอ่ะ ใบงานแบบฝึกหัดอ่ะบางคนไม่ได้ทำเลยสักหน้าหนึ่ง นะครับสะอาดเลยโล่งเหมือนเล่มใหม่ยังไม่ได้แกะเลยเพิ่งมาดูเพิ่งครูเนี่ยเป็นคนแกะคนแรกเลยใช่ไหม หาเวลาตรวจ
บางหน้าครูก็ให้ค่ะ
นั่นแหละ
บางหน้าหนูใส่กิฟต์ค่ะแต่ว่าบางหน้าหนูก็มีผิดไว้ข้างบนนิดหน่อยแต่ว่าเขียนไม่จบ
เขาอาจจะให้ครูเป็นคนแกะ
นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับกรณีที่เราไม่สะดวกเรียน แบบ สดๆแบบนี้เราก็ดูย้อนหลังนะ อย่าแบบข้ามไปนะครับเพราะอาจจะ เพราะว่าวันที่เราหยุดอ่ะมันอาจจะมีงานการบ้านก็ได้ นะเพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนดูคลิปย้อนหลังด้วย นะครับ
ครูได้แบบชุดมายังอ่ะ
แบบชุดเหรอ
หรือว่าคุณลืมขอ
ชุดแบบชุดนักเรียนเขายังไม่มีรูปมาให้แต่ว่า ชุดที่คร่าวๆชุดนักเรียนก็คือน่าจะเป็นชุด
ชุดใหม่หรือชุดเก่าครูเอาง่ายๆ
ใหม่ ก็จะเป็น
ครูชาร์จ
แสดงว่าใส่สูทครูเพราะเหมือนเคยเห็นเขาส่งมาอยู่ที่เป็นชุดใส่สูท
ใช่ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยเรื่องนั้นนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาอีกเรื่องนึงก่อนนะคะอีกเรื่องนึงก็คือแบบฝึกหัดใครยังได้ไม่ครบบ้างมีไหม ที่คุณครู
หนูค่ะ
มีครับ
ขอบคุณครับ
มีเพื่อนบอกสรวิทย์เขาบอกว่าภาษาไทยเขาหาย
วิชาที่เอาไปรีเกรดหนูยังไม่ได้ไปรับเลย
ที่โรงเรียนเหลือแบบฝึกหัดที่มันยังไม่มีชื่อเลยครับ ใครที่คิดว่าแบบฝึกหัดตัวเองไม่ได้เขียนชื่อนักเรียนมาดูที่โรงเรียนก่อนก็ได้หรือตอนนี้ครับให้นักเรียนดู ในกระเป๋าของตัวเองทุกแบบฝึกหัดทุกเล่มเลย ว่าเป็นของเราหรือเปล่า
ครูชัดครับ
ถ้าไม่ใช่
ตอนผม
ของเรานักเรียนก็เอามาคืนที่โรงเรียนอย่างเช่นปกป้องเอาของ ทันเอาของไอ ออฟซ่าไปอย่างเงี้ย เอาป้องก็เอามาคืนโรงเรียนแล้วเดี๋ยวครูก็จะคืนให้ออฟซ่าให้ นะครับ
แต่ว่าของผมเอามา
เดี๋ยวให้นักเรียนไปดูในกระเป๋าของตัวเอง
ครูครับ
ว่า
ครูครับ
มี
ครับ
เพื่อนหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนบางคนน่ะเขาส่งครบแล้วแต่ว่าไม่ได้คืน
ครูครับ ครูครับ
เพราะแล้วก็หนังสือแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้เขียนชื่อเลยที่ส่งมา
ครูครับ
รู้แล้วออฟ
ครูครับครับ
ซ่าเดี๋ยวออฟซ่าเอามาให้คุณครูที่โรงเรียนนะครับของใครไม่รู้
ครับ
ครูชัดครับตอนผมได้แบบฝึกหัดภาษาไทยมามีสองเล่มนะครับเล่มหนึ่งเป็นของผมอีกเล่มหนึ่งไม่ใช่ของผมนะครับไม่รู้เป็นของใครไม่ได้เขียนชื่อครับ น่าจะสรวิทย์แน่นอน
อันนั้นแหละเดี๋ยวก็เราก็เอามาคืนโรงเรียน นะครับอันไหนที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยว ให้คนที่เขาไม่มีอ่ะมาหาที่โรงเรียนก็ได้ นะครับ แล้วก็เครื่องแบบนักเรียนแล้วก็ชุดลูกเสือป .4 ป .4 จะเป็นปที่พิเศษ นิดนึงก็คือเป็นปที่เพิ่งขึ้นมาใช่ไหมก็เราเครื่องแบบเราก็จะเปลี่ยนจากป .3 เป็นป .4 นะครับ นักเรียนก็จะน่าจะเป็นเครื่องแบบใหม่นะคะจากที่คุณครูไปถามห้องเสื้อมาแล้วนะคะเขาบอกว่าเป็นเครื่องแบบใหม่แต่ว่ายังไม่มีภาพให้ดู นะครับ เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่งแล้วก็ชุดลูกเสือ อะไรขาดเหลืออะไรก็มาติดต่อที่โรงเรียนนะครับไม่มีอุปกรณ์ตรงไหน มาซื้อได้ที่โรงเรียนเท่านั้นนะเพราะว่าถ้าไปซื้อที่อื่นเนี่ย มันจะหายากนะครับต้องมาติดต่อที่โรงเรียนก่อนมาบอกว่าขาดอะไรอย่างเงี้ยผ้าพันคอไม่มี หมวกไม่มีนะครับมาบอกที่โรงเรียนก่อน
อันนี้คือชุดลูกเสือมันยังมีอยู่ไหมอะครู
ชุดลูกเสือ มาติดต่อได้ครับมาถามห้องเสื้อถามธุรการก่อน ถ้าใครยังไม่ได้สั่ง
ไปพรุ่งนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ไปพรุ่งนี้มาพรุ่งมาวันไหนก็ได้นักเรียน นะครับ ติดต่อ เพราะว่า ถ้าเกิดโรงเรียนเปิดเราจะเปิดวันที่15พฤศจิกายนนี้ นะครับ ถ้าโรงเรียนเปิดได้นะออนไซต์ มาเรียนที่โรงเรียนนะครับ ก็จะมาวันที่15
ครูกระทรวงเขาให้โรงเรียนเราเปิดแล้วเหรอ
ยังหมายถึงบอกเฉยๆว่าถ้ามันเปิด
เอา
นะครับเราก็จะมาวันที่15แต่ถ้ามันช้ากว่านี้ก็อาจจะไม่ได้เรียนหรือออนไลน์อาจจะเรียนออนไลน์ต่อแบบนี้ตลอด นะครับ โอ
เรียนออนไลน์จนถึงสิ้นปีเลยใช่ไหมครู
อยากเรียนในโรงเรียนแล้ว
เกิด ให้มาเรียนที่โรงเรียนนะโอเค หมดแล้วเรื่องที่จะพูดหมดแล้ว วันนี้
ครูถ้าลอยกระทงก็ลอยกระทงออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ครับกิจกรรมก็จะเป็นรูปแบบออนไลน์เหมือนเก่าเหมือนเดิมเป็นค่ายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลอยกระทงนี่เราต้องทำออนไลน์ไหมครูเข้าฐานออนไลน์ไหมครูลอยกระทง
ใช่รอก่อนน่าจะเป็นแบบนั้น
หรือว่าเราต้องถือกล้องไปหน้าบ้านหรือว่าหน้าคลองแล้วก็
งั้นแสดงว่าต้องเอาอ่างน้ำมา
ลอยกระทงให้เขาดูด้วย
วางไว้ ในคลอง
เออนะ
เอา
แต่เดี๋ยวว่ากัน
อ่างน้ำวางไว้ตรงโต๊ะแล้วก็เอาลอยกระทงมาโชว์ให้เพื่อนดูตื้อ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 
ลืมบอกไปสำหรับพรุ่งนี้ถ้าใครมีเครื่องแบบนักเรียนนักเรียนก็เอามาใส่เลยนะครับ ชุดเครื่องแบบนักเรียนนะครับ เตรียมตัวสำหรับมาโรงเรียน ชุด
ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ภาพลูกเสือก็ใส่ชุดลูกเสือนะครับ
ผมได้ไปด้วยไหมครับ
ใส่ได้ไหมขอให้ใส่ ได้ไหม
ผมได้ไปโรงเรียน
ใส่ได้น่าจะได้อยู่นะครู
ก็น่าจะใส่ได้แหละครูแต่ก็ต้องดูพุงตัวเองค่ะ
ใครอยู่บ้านก็เอาชุดนักเรียน
บางทีก็ใส่ไม่ได้นะครูบางทีก็ฟิต
ครูแล้วถ้าสมมติมันใส่ไม่ได้เลยอะ
จะได้รู้ไงว่า
เพราะมันไม่ได้ใส่
ใส่ไม่ได้หรือไม่ได้หรือได้ถ้ามันใส่ไม่ได้ก็มาติดต่อโรงเรียนไงถ้าใส่ได้ก็เฉยๆก็ไม่ต้องทำอะไร
แล้วเราต้องจ่ายเพิ่มไหมครู
อันนี้ครูยังไม่แน่ใจว่าต้องจ่ายเพิ่มหรือเปล่า นะ
น่าจะต้องจ่ายนะ
ฮะ อ้าวแล้ว
น่าจะต้องจ่ายอะครับ
เพื่อนออกไปทำไมเนี่ย
เพื่อนเขาน่าจะรำคาญเสียงพวกเราแหละ
มาการบ้านมีอะไรไหมวันนี้การบ้าน
การงานครับ
ไม่มีค่ะ
อ้าว
การงานคือทำในคาบ
ไม่มีค่ะ
แน่ใจ เมื่อกี้
ไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะการงานคือทำในคาบค่ะ
ใช่ค่ะ
พูดการทำอะไร
การงานทำในข้าวค่ะ
ทำ mind mapping ค่ะ
ทำแผนผัง
เอามาแมปปิ้งแผนผังวาดรูป
คณิต
เรื่องอะไร
ทำการบ้านครับเป็นการบ้าน
เรื่องงานช่างครับ
คณิตเป็นการ
เรื่องอะไรนะครับ
มาแย่งแล้ว
งานช่างค่ะ
งานช่างครับ
การช่าง
ครับ
เฮ้ยผมยังวาดรูปไม่เสร็จเลย
มีวิชาอื่น
มีวิชาเดียวใช่ไหมเพื่อน
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
ไม่มีละครับ
การบ้านเลย
ๆมีวิชาเดียวครับ
โอเคครับมีวิชาเดียวนะครับวันนี้การบ้านวันที่1
แต่คณิตศาสตร์สมุดผมอยู่บ้าน
คณิตศาสตร์หนูทำเสร็จแล้ว
เพราะผมมาที่ทำงานกับพ่อ
ใครที่ยังทำไม่เสร็จนะเรียนจดใส่สมุดการบ้าน นะ โอเคมีอะไรจะถามครูไหม เรื่อง
ตอนเย็นมีเกมให้เล่นไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
เกม
มีเกมให้เล่นไหมคะ หรือว่ามีเรื่องเล่าอะไรไหมคะ แบบเรื่องเล่าลึกลับหรือว่าเป็นเรื่องเล่าผีก็ได้ค่ะ เพราะตอนรับวันย้อนหลัง
เกม
ไม่
ฮาโลวีนนะคะ หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ค่ะครูเล่าอะไรก็ได้เพราะมันเหงามากเลยค่ะคุณค่ะ
ถ้าครูเกมอะอยากเล่น
พาหูพาหู พาหู
งั้นครูก็เล่าเรื่องอะไรก็ได้ครูเล่าเรื่องผีที่ไอ้นี่ก็ได้เพราะครูยังติดหนูอยู่
ผมว่าเพื่อนออกเพราะเหตุนี้นะครับ
ผีที่ คอนไม่ใช่ที่คอนครูเล่าแล้ว แต่ว่าเหลือนั่นน่ะเซ็นทรัลครูเซ็นทรัลบางแค
ผีหิ่งห้อย
ครูเหลืออยู่นะครูหนูยังจำไม่แม่นน่ะ
เส้นท่านที่ทำงานผมเส้นท่านที่ทำงานผม
ให้เพื่อนทำงานทำการงานค้างให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยว
ทำเสร็จหมดแล้วครู
เสร็จแล้วครับ
ครูเขาทำเสียงกันหมดแล้วครูเล่าเลยครูเล่าเลย
ทำเสร็จหมดแล้วครับ
เซ็นทรัลที่พ่อผมทำงานอยู่
ยังไม่เสร็จครับครู
ทำให้ ใครยังไม่เสร็จนะเรียน ทำคัดภาษาอังกฤษ ครับ คัดภาษาอังกฤษมีไหม
ต้องคัดอังกฤษอีกเหรอครู
คัดหมดเล่มแล้วครับครู
คัดหนึ่งร้อย
โอ้คัดหมดเล่มแล้ว
ครับหมดเล่มแล้วผมครับหมดเล่มแล้ว
ผมไม่มีสมุดที่จะไว้คัดแล้ว
โยนใส่ถังดองก่อนได้ไหมคะ
โอ้สมุด สุดยอดเลยคัดหมดเล่มแล้ว เทอมสอง
ครูชั้นหนูสิใช้
ของเทอมสอง
ชุดที่สองหนู
เล่ม
มีไหมอะครูครับ
ยังคัดไม่จบเลยแต่หนูส่งไปแล้ว
ครูชั้นหนูใช้สามเล่มเลย
อะไรนะครับวัคพรไม่ได้ยินเลยใหม่
ครับคำศัพท์หนูใช้สามเล่ม
อ๋อใช้สามเล่มครบแล้วเหรอ
ใช่ค่ะที่หนูส่งไปค่ะ
โอเคแล้วคัดหมดเล่มแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หมดแล้วครับ
โอเคถ้าหมดเล่มแล้วก็ไม่มีงานแล้วแหละ
หมดเล่มผม ใช้หนึ่งเล่ม
ไม่มีได้ไงครูก็ไอคลิปนั่นน่ะ
สำหรับใครที่ คลิปที่สอบแบบ Teacher Mark กับเหล่าซื้อนะครับยังไม่ได้ส่งนักเรียนส่งได้ อีกอย่างอีกเรื่องหนึ่งลืมพูดไปเรื่องของ คลิปที่ครูบอกว่าเขาจะโพสต์หน้า Facebook อะครับให้นักเรียนบันทึกความรู้จากคลิปที่เราได้ดูที่เขาโพสต์ออกมา มันจะมี7คลิปคุณครูส่งไว้ในไลน์กลุ่มห้อง2ไปแล้ว นะครับ รวมลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนักเรียน
ครูครับ
ครูรวมลิงก์มาให้หนูด้วยสิ
ผมลองไปดูอีกทีมันมี 8นะครับมันมี8นะครับ
ครูจำชั้นหนูไม่ส่งมา
นั่นแหละ
ครูครับแต่ที่ครูส่งมาเขาเขียน25 ถึง 29นะครับ
ใช่ครับวันที่ตั้งแต่วันที่25ก็คือเขาโพสต์ตั้งแต่วันที่25จนถึง20เท่าไหร่นะ20อุ้ย29เฮ้ย ถึงวันที่30เขาโพสต์25ถึง30กูจำได้
31หรือเปล่าครูเพราะว่ามันมีวันที่ 31
สรุปวันไหนกันแน่คะ
อ๋อเหรอ30 ดิ7วัน
ครูครับเดี๋ยวผมขอออกไปทำอันนั้นได้ไหมครับ
31ครู31 7 วันครู7 วัน
ครูจะส่งให้ใคร
27ครู27
ครูครับผมขอออกไปทำไอคลิปวิดีโอนั้นนะครับ
ได้ก็ทำตอนนี้ดีก็จะได้ถามครูไงก็ทำเลย
มันเปิดดูคลิปไม่ได้เลยครู
อ๋อไออันนั้นมันต้องดูคลิปของเขาด้วยครับ
ไหนครับส่งมาหน่อยครับ
หนึ่งหน้าต่อวันเหรอคะ
ใช่ครับ ใครที่เสร็จงานส่งก็ส่งถ่ายรูปส่งเหมือนเดิมนะครับ แบบฝึกหัดอะไรอย่างเงี้ย
ครูครับออกเลยได้ไหมครับ
จะออกไปไหนรีบไปไหนยังไม่ครึ่งชั่วโมงเลยเพิ่งจะ20 นาทีเองทำการบ้านเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
ครูครับบ๊ายบายครับ
อ๋อ
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวสิ ฝนตกเปล่าที่บ้าน
ครูช้าครับออกได้ยังครับผมจะได้ถ่ายรูปส่งครับ
ไม่ตกเลยค่ะตกแป๊บเดียวแล้วก็คือหายไปเลยค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าหนู
เที่ยงเลย
หยุดแล้วครับครู
ได้หยด
พอเราเอาผ้าไปตากมันก็ตกครูพอเวลาเอาผ้าเข้าบ้านมันก็แดดเปรี้ยง
ใช่ใช่ใช่เอา ตากก็ตก
นี่ ออกตกเลย
ครูช้าผมออกได้ยังผมจะได้ถ่ายรูปส่งครูเทศ
ของหนูแดดออกฝนไม่ตก
ถ่ายรูปอะไรนะ
ถ่ายรูปงานส่งครูเทศ
ใช่ครับ
ครูช้าสวัสดี
ศิวกร หมาเดินไปข้างหลังบ้านแล้ว
ไม่
เอามาเจ็บ ครูเล่าตอนไหนครับ
เล่าอะไร จะให้เล่าเรื่องผีเหรอ
เซนทรัลไงครูที่ครูบอกว่าเซนทรัลหนูซีคอนนะ
ไม่เอาเรื่อง
จริง
ผีไม่เอาครูหนูอยู่ที่เซ็นทรัลพ่อหนู
ยังไม่รู้
เอาเรื่องตลกค่ะครูเอาเรื่องตลก
ทำงานที่เซ็นทรัล
ถ้าเรื่องผีหลอนๆมากเลยครู
อะไร อ่ะเห็นไหมครูเวลาจะ
อย่าง Home Sweet Home อะครู
ฟัง
ไม่เอาครูหนูทำงานพ่อหนูทำงานอยู่ที่เซ็นทรัล
เนี่ย
เล่าเหมือนเกม Home Sweet Home อะครู
เราให้ถึงบ่ายสองครึ่งก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยเล่า
อีก5 นาทีครับ
เออง่าย ทำงานให้เสร็จ
ทำเสร็จพอดีแหละครู
ครูรู้จักเกม Home Sweet Home ไหม
เรื่องนี้เหรอไม่รู้ดีว่าสนุกเปล่า
โอ้ครูน่ากลัวจะตายครูอย่าไปเล่นเลยอย่างน่ากลัวเลย
เรื่องอะไรอ่ะครูเล่า
อยากออกเหรอออกเลยอยากออกก็ไป
โอเคครับครู ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ห้ามเล่าเรื่องนี้ถึงทำเด็ดขาด